กำไลสีเขียวเนี่ยเขาบอกว่าเหนียวซับนะคะ อันยิ่งเป็นทรงโดนัทด้วยนะคะ เนี่ยน่ารักตะมุตะมินะคะ เป็นหยกเนื้อแก้วนะคะ ไทย บี ซี ค่ะ นะคะ วันนี้ปุ้มมีกี่วงเดี๋ยวให้ชม มีมาสองวงนะคะ สีเขียว ราคาจัดโปรนะคะ จาก สองหมื่น บาทนะคะ จัดโปรอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีมาสองวง ทรงโดนัทค่ะ อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สีสวยมาก โอ้โห ใส่เข้ากับจี้เมื่อสักครู่นะคะ สวยมาก ค่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เขียวเหนียวซับเลยค่ะ ท่านใดชอบนะคะ ก็ทักมาได้เลย ปุ้มวัดเส้นผ่าศูนย์กลางให้เนาะ สวยมากนะคะ ใสมากเลยอ่ะ แล้วก็เย็นเจี๊ยบเลย เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าจุดห้า เซนนะคะ ห้าจุดห้า อันนี้เท่ากันเลยค่ะ ห้าจุดห้า เซน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับ กำไลหยกเขียวเส้นนี้นะคะ สวยมาก สวยจริงค่ะ หยกเนื้อแก้วเนี่ย มี เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้เนี่ย ถือว่า ในอนาคตนะคะ หายาก ไม่ว่าจะเป็น Type A Type B Type บี ซี นะคะ หายากขึ้นทุกวันทุกวัน เขาคือหยกธรรมชาตินะคะ เป็น natural jade นะคะ อ่าอย่าง เดี๋ยวผมให้ดูใบ certificate อ่า เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็น natural jade ค่ะ เฟยชุย เฟยชุยแปลว่าหยกนะคะ ภาษาจีนแปลว่าหยก นะคะ เป็น Type บี ซี เห็นไหมคะ บี ซี ก็มีการปรับปรุงคุณภาพนะคะ ใน ในเรื่องของอาจจะเป็นสีนะคะ อย่างที่บอกว่าพอมีการปรับปรุงคุณภาพ มันก็จะทำให้โครงสร้างของหยกก่อนลง นะคะ อ่า พอเราเอาไปออกใบ cer นะคะ ที่สถาบัน จี ไอ ที ค่ะ อันนี้ จี ไอ ที Mini Report นะคะ เขาก็จะระบุว่าเป็น Natural Jade เห็นไหมคะ หยกธรรมชาติเป็น Type บี ซี นะคะ สวยมากนะคะ อย่างจี้นะคะ จี้เมื่อสักครู่เห็นไหมคะ Natural Jade Type บี ซี เป็นหยก Natural นะคะ Natural คือธรรมชาติ Jade ก็คือหยก หยกธรรมชาตินะคะ แต่มีการปรับปรุงคุณภาพเขาจึงกลายเป็น Type บี ซี นะคะ มาดูอีกหนึ่ง คอลเลกชันนะคะ ที่ปุ้มโชว์ไว้ที่หุ่นเมื่อตอนต้นไลฟ์นะคะ อันนี้คุ้มค่ามากๆ สวย นี่เลยจ้ะ องค์พระสังกัจจายนะคะ นั่นคือความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ แล้วก็ตัวสร้อยเนี่ยมีเม็ดหยก สอง สี่ หก เจ็ด เม็ดด้วยนะคะ เซตนี้เนี่ยจะได้หนึ่งจี้สองสร้อยไปเลยค่ะ แล้วก็ต่างหูนะคะ ต่างหูน่ารัก น่ารักตะมุตะมิ ต่างหูเรามีสองแบบนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ จะเป็นดีไซน์นี้ค่ะ น่ารัก เห็นไหมคะ เป็นหยกเกี่ยวกันนะคะ เป็นเลขแปดนะคะ Infinity นะคะ น่ารักตะมุตะมิ แล้วก็ต่างหูมีอีกหนึ่งดีไซน์ค่ะ ที่ปุ้มใส่โชว์เมื่อสักครู่นะคะ ชอบดีไซน์ไหนก็แจ้งได้ค่ะ อ่า อันนี้สวยงาม ดีไซน์นี้ก็น่ารัก เมื่อสักครู่ปุ้มใส่โชว์ต้นลายนะคะ สวยมากนะคะ อยู่ที่ว่าชอบดีไซน์ไหนก็จัดกันเลยค่ะ อ่า ดูใกล้ๆนะคะ ต่างหูมีสองดีไซน์ค่ะ ดีไซน์เหรียญกลม เหรียญจีนกลมกับดีไซน์นะคะ ห่วงค่ะ เป็น infinity นะคะ ก็คือรวยไม่มีที่สิ้นสุด อ่าสำหรับเซตนี้นะคะ จะได้ต่างหูหนึ่งคู่ แล้วก็ตัวจี้องค์พ่อพระสังกัจจายนะคะ อันนี้จัดโปรอยู่ที่จาก สองหมื่น จัดโปรอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ชอบชุดไหนก็ทักทายกันมาได้นะคะ สวยงามทุกชุดเลย มีหยกม่วงด้วย เดี๋ยวนำเสนอหยกม่วงดีกว่า นางแบบพี่อู้ของเราใส่สวยมากเลยค่ะ ที่ปุ้มโชว์ไว้ที่หน้าเพจนะคะ ดีไซน์เหมือนหยกเขียวเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อแก้วนะคะ เป็นหยกพม่าเนื้อแก้ว Type บี ซี นะคะ ก็เซตนี้ก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีต่างหูค่ะ หนึ่งคู่ แล้วก็มีจี้นะคะ จี้ก็จะใหญ่และหนากว่าต่างหูนะคะ ดูใกล้ๆ เป็นหยกสีม่วงนะคะ ท่านใดชอบสีม่วงนะคะ เหมาะมากๆเลย คนเกิดวันเสาร์นะคะ ก็ดีค่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเซตนี้นะคะ สีม่วงนะคะ อันนี้ก็เป็น Natural Jade Type บี ซี นะคะ อ่า เดี๋ยวปุ้มให้ดูนี่ หยกม่วงนะคะ เห็นไหมคะ Natural Jade ค่ะ หยกธรรมชาติ เป็นหยกธรรมชาตินะคะ Type บี ซี สวยมาก สวยจริงค่ะ ปุ้มจะให้ดูเซตสีม่วงอีกเซตหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ชอบกลมนะ โอ้ ถ้าเซตเนี้ย เซตเนี้ยสวย ใครได้ไปเซตเนี้ย เซตนี้รู้สึกว่าจะมีแค่สองชุดเท่านั้นเอง ปุ้มยังชอบเลย ปุ้มเกิดวันเสาร์นะคะ เนี่ย คุณเอ ปุ้มก็ควรใส่สีม่วงนะเนี่ย โอเค แล้วก็มีกำไลด้วยนะคะ เข้า เข้าเซตกันเลย ท่านใดที่ชอบกำไล กำไลสีม่วง ชุดเนี้ยสวยมากเลยค่ะ ม่วงมีสองแบบนะคะ กำไล กำไลเนื้อแก้วสีม่วงนะคะ เนี่ยใส่เป็นเซตแบบนี้นะคะ ตัวกำไลค่ะ เอากำไลก่อนเนาะ ตัวกำไลจาก สองหมื่น นะคะ จัดโปรอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อุ๊ย กำไลเย็นมาก สวยมากกำไล กำไลเรามีสองสีนะคะ สีม่วงกับสีเขียว อันนี้เป็นทรงทองปิงนะคะ ทรงทองปิง อ่า สีเขียวเป็นทรงโดนัท เห็นไหมคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เห็นไหมคะ ราคาประหยัดเลย สวยมาก มาดูต่างหูค่ะ เซตนี้เนี่ย ท่านก็จะได้ต่างหูตะมุตะมิไปหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็ได้จี้หยกม่วงนะคะ เนื้อแก้วหยกพม่าเนื้อแก้วไทยบีซี ต่างหูน่ารักมากเลยค่ะ นะคะ เข้ากับจี้เลยนะคะ สวยไหมนะคะ แล้วก็มีเขียวแจมด้วยนะคะ เขียวแจม ชุดนี้น่ารักค่ะ ชุดนี้ แต่ว่าชุดนี้มีแค่สองชุดเท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นตัว Infinity นะคะ Infinity ตัวเกลียวเมื่อสักครู่นี้ สำหรับชุดนี้ก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูจี้ค่ะ สร้อย พร้อมจี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เซตเนี้ยคุ้มค่ามาก ปุ้มยังชอบเลยนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้ต่างหูไปหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็ได้สร้อยไปหนึ่งเส้นนะคะ สร้อยพร้อมจี้หยกสีม่วงนะคะ เนื้อแก้ว โอ้ ทรงน่ารักมากเลยค่ะ เซตนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยใสนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใส่เข้ากับกำไลนะคะกำไลนะคะก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านจะรับกำไลต่างหูจี้ไปด้วยนะคะ เรามีราคาพิเศษ inbox มาถามได้เลยนะคะ เราให้ราคาพิเศษเลยค่ะ เซตนี้สวยมาก หยกม่วงนะคะ หยกม่วง ช่วงนี้อากาศแปลกๆนะคะ ชลบุรีฝนตกตลอดเลยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ เดินทางไปที่ไหนนะคะ พกร่มไปด้วยนะคะ พกใครที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็พกเสื้อกันฝนไปด้วยเนาะ เจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย ร่างกายมันรวนเลยนะเนี่ย อย่างปุ้มเนี่ย ทานอะไรไม่ระวังนะคะ ร่างกายรวนเลยค่ะ โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะเนาะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนหรือเปล่า อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้เนาะ อยู่ที่การใช้ชีวิตของแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวปุ้มให้ดูใบ cer นะคะ ใบ cer เห็นไหมคะ อันนี้เป็นใบ cer จาก จี ไอ ที นะคะ Natural Jade นะคะ เป็นหยกธรรมชาตินะคะ ที่เขาระบุว่า Type บี ซี Type B ไม่ใช่ไม่ใช่หยกปลอมนะคะ ก็คือเป็นหยกแท้ค่ะ แต่มีการปรับปรุงคุณภาพนะคะ ต่อไปนะคะ หยก Type ไม่ว่าจะอย่าว่าแต่ Type A Type B Type C ก็จะหายากขึ้นแล้วนะคะ สวยมากเห็นไหมคะ เซตนี้เนี่ยใครได้ไปคุ้มค่ะ เพราะว่าสวย มอบเป็นของขวัญที่ระลึกเนาะ ทุกเทศกาลได้หมด ของขวัญวันเกิดได้หมดค่ะ อ่า อย่าง อย่างจี้เนี่ยค่ะ เราก็จะมีทั้งสีเขียวนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ เป็น Natural Jade นะคะ Type บี ซี กำไลก็เช่นกัน Natural นะคะ เรามาดูอีกเซตหนึ่งนะคะ ช่วงสุดท้ายละปิดด้วยเซตนี้เลยนะคะ ผมให้ดูอีกเซตหนึ่งปิดกันด้วยเซตนี้เลยค่ะ เก็บก่อนเนาะ กล่องมัน กล่องมันใหญ่เลยต้องแบบว่ามาจัด ค่อยๆจัดนะ เซตนี้สวยมากนะคะ ก็จะได้ข้อมือไปนะคะ หนึ่งข้อมือนะคะ คุณจะได้ข้อมือไปค่ะ เซตนี้ก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เห็นไหมคะ สวยในราคาหลักพันนะคะ ได้ข้อมือไปเป็นหยกเนื้อแก้วไทย บี ซี นะคะ แล้วก็ได้ตัวสร้อยไปด้วย แล้วก็ได้จี้ค่ะ จี้น่ารักน่ารักอย่างนี้ เซตนี้ เซตนี้มาไม่กี่ชุดเองนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมใบเซอร์เห็นไหมคะ Natural Jade Type บี ซี นะ จี้อันนี้สวยมากเลย เซตนี้ก็สวยนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยราคาประหยัดนะคะ ไม่ต้องไป โอ้โห ใส่เซตเป็นแสนเป็นล้านนะคะ อันนี้ก็สวยแล้วค่ะ ไฮโซแล้วค่ะ เก็บไปก็มีมูลค่านะคะ นะคะ หรือจะเราจะใส่กับแหวนไทเอก็สวยค่ะ เห็นไหมคะ หรือชอบใครชอบวงใหญ่ๆก็จัดวงใหญ่เลยค่ะ เห็นหยกของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินไหมคะ เขามีความสวยสดงดงามมากๆ มาชมของจริงได้นะคะที่สาขาชลบุรีนะคะ สวยงาม ขอบพระคุณนะคะ ทุกคำชมนะคะ ทุกทุกคอมเมนต์ ทุกทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ปุ้มในการทำหน้าที่มากๆเลยค่ะ การไลฟ์ครั้งแรกของปุ้มนะคะ โอ้แทบจะไม่มีคนดูเลยนะคะ แต่ปุ้มก็ยังทำหน้าที่ต่อ อันนี้ก็ยังถือว่าคนดูยังไม่มากพอนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็มาดูย้อนหลังกันนะคะ บางคนก็ไม่สะดวกช่วงหกโมงเนาะ บางคนเดินทางอยู่เลยค่ะ เดินทางกลับบ้านเนาะ มาดูเซตนี้ เซตปิดท้ายไลฟ์สำหรับวันนี้นะคะ อยากจะนำเสนอเพราะว่าสวยมาก ชิ้นใหญ่ด้วย ราคาดีนะคะ ราคาดีมาก ใหญ่กว่าเหรียญสิบอีกนะคะ เป็นจี้นะคะ พร้อมสร้อยเลยค่ะ สร้อยเจ็ดเม็ดเหมือนเดิมนะคะ มีเม็ดหยกนะคะ เจ็ดเม็ดเหมือนเดิม สวยมาก แล้วดูดีไซน์นะคะ เป็นดีไซน์จิวเวลรี่เลยค่ะ งานเขาละเอียดสวยงามนะคะ แกะสลักเป็นองค์พ่อพระสังฆจายนะคะ สีเขียวสวยค่ะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเขียวจักรพรรดิเลยนะคะ เขียวจักรพรรดิงามแต่งามว่า เห็นไหมคะ ดีไซน์แข็งแรง สำหรับเส้นนี้เนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะคะ เซตแบบนี้เนี่ยมาไม่กี่เส้นเองเนาะ ขายดีค่ะ นะคะ ปิดด้วยเซตนี้นะคะ ก็จะได้กล่องหรูหราหมาเห่าไปด้วยนะคะ หรูหราอลังการ งดงามมากนะคะ เป็นหยกพม่า ธรรมชาติเนื้อแก้วไทย บี ซี นะคะ คนไทยยังยังไม่ค่อยนิยมหยกมากเท่าไหร่ ไม่เหมือนคนจีนนะคะ ตอนนี้คนจีนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักลงทุน กลุ่มวัยรุ่นนะคะ หันมาลงทุนกับเครื่องประดับหยกนะคะ กันเยอะขึ้นนะคะ เพราะเขามองในอนาคตว่าราคามันจะสูงเท่าตัวเลยนะคะ โดยเฉพาะหยกเนื้อแก้วนะคะ หยกเนื้อแก้วยิ่งไทย เอ หรือหยกจักรพรรดิเนี่ยค่ะนะคะ ราคาสูงกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าเลยค่ะนะคะ แพงกว่าเพชรด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีกำลังทรัพย์ก็เก็บหยกในอนาคต เชื่อสิคะว่าคุ้มค่านะคะ เหมือนเก็บพระสมเด็จของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะคะ คุ้มค่ามากนะคะ เพราะว่าพุทธคุณสูง มีที่มาที่ไปนะคะ นะคะ ท่านเข้ามาศึกษาได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลย เซตนี้เนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จาก สองหมื่น สวยมากนะคะ ใส่คู่กับกำไลก็สวยนะคะ กำไลก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าท่านซื้อสองชิ้นเนี่ย ราคาต่อรองได้ค่ะ เรามีพิเศษให้เลยเนาะ สวยมาก คุ้มค่า ก็จะพบกับคุณเอได้นะคะ ทุกวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นนะคะ พบกับปุ้มทุกวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นเช่นกันนะคะ เครื่องประดับนะคะ ก็ช่วยเสริมบุคลิกภาพนะคะ ให้เรามีบุคลิกที่ดีนะคะ ท่านใดที่ทำการทำงานอยู่นะคะ ก็เสริมบุคลิกภาพน่าเชื่อถือนะคะ บางท่านก็ใส่เพื่อโชคลาภ บางท่านก็ใส่เพื่อสุขภาพนะคะ มาที่นี่นะคะ ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มีความสวยงามนะคะ ทุกคอลเลกชันเลย แล้วก็ถ้าสมาชิกอยากจะดูคอลเลกชันไหนนะคะ ก็ inbox มาได้นะคะ ปุ้มจะถ่ายให้ดูทุกมุมของคอลเลกชันแต่ละคอลเลกชันเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ เพราะช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ เดินทางไปที่ใด ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีมีความสุขกันมากๆเลยนะคะ พบกับปุ้มใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึงพระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะรูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ อ่า บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมีที่นั่งทานอาหาร แล้วก็มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น อ่า หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยก ไทป์ เอ อันนี้เป็นมุม ไทป์ เอ นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุหลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะ อัญมณีหยกสวยๆ โดยเราจะเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ ชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะ มาชมไลฟ์สดนะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ